ก็ จะว่าไปแล้วอ่ะเราก็ มีอันจะกินกัน เยอะกว่าสมัยก่อนนะแต่ว่า คำว่ามีอันจะกินนี่หมายความว่ามีให้กินแต่ว่าไม่รู้กินดีหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คืออาหาร ที่เรากินก็จะมีบางทีก็ไม่ วัตถุดิบที่ใช้มันก็ ไม่ค่อยมีคุณภาพหรือว่า เรากินสารบางอย่างมากเกินไปจนเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่ม concern ว่าทำไมเราต้อง ระวังเรื่องการกินน้ำตาลนะระวังเรื่องการกินไขมันระวังเรื่อง กินนู่นกินนี่กินนั่นกินแป้งกินเดี๋ยวเป็นพวก non NCD อ่ะ non contagious disease คือโรคไม่ติดต่อทั้งหลายเช่นพวก ไขมันในเลือดสูงเส้นเลือดตีบตันสโตรกอะไรพวกอย่างนี้มาลงมะเร็งอะไรเงี้ย ก็ ส่วนหนึ่งก็คือเรากินไม่ได้สัดส่วนธรรมชาติก็คือ เพราะในอดีตเรากินแค่พออยู่แต่เดี๋ยวนี้ของมันมีเยอะเกินก็ได้กินจนอิ่มจนอ้วนกันไป พอมันมีปัญหาว่าเรากินน้ำตาลกันเยอะเกินไปแล้วล่ะมันก็เลยต้องมี อะไรที่ใช้แทนน้ำตาลเกิดขึ้นมา ก็แต่ตัวที่ใช้แทนน้ำตาลมันก็มีหลายตัวนะครับที่มันหวานแต่ว่า มันมีตัวไหนล่ะปลอดภัยจริงๆตัวที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ที่อนุญาตให้ใช้ทุกวันนี้ทุกตัวก็ถือว่าปลอดภัย แต่ว่ามีตัวไหนบ้างล่ะที่มาจากธรรมชาติที่สามารถใช้กันได้ จริงๆก็จะมีพวก ไซลิทอลก็เป็นของธรรมชาติแต่ว่าก็ยังสังเคราะห์ได้แต่ว่าในส่วนของตัวที่เป็นหญ้าหวานเนี่ยเป็นตัวที่สังเคราะห์ไม่ได้เลยต้องมาจากต้นหญ้าหวานเพียงอย่างเดียว แต่ตัวอื่นๆเนี่ย คือสารให้ความหวานแต่ละตัวมันก็มีลักษณะของมัน ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนอื่น เรามาดูกันว่า ทำไม ผมถึงต้องมาทำหญ้าหวานใช่ไหม ส่วนหนึ่งอะพูดตรงๆเลยก็คือว่ามัน เป็นแรงผลักดันจากคุณแม่ นะ คือ ไม่ใช่ว่าแม่ไปบีบคอว่ามึงต้องช่วยฉันอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่เนื่องจากว่าแม่เป็นคน หนึ่งสำคัญเลยที่พยายามผลักดันให้ ที่ตอนนั้นได้รับคำ จากสมัยรัฐบาลเมื่อสักปี 47 ใช่ไหม ที่ พยายามผลักดันให้หญ้าหวานเป็นพืชเศรษฐกิจให้ได้เพราะว่าในต่างประเทศเขาประเมินกันมาตั้งนานแล้วว่ามันปลอดภัย และมันใช้ประโยชน์ได้มีประโยชน์มากกว่าแค่ความหวาน แล้วก็แต่ปัญหาคือการผ่านกฎหมายในเมืองไทยนั้นยากเย็นยิ่งกว่าผ่านมาตรฐานโลกมากนะ ก็เลย ก็ผลักดันกันมาจนได้ จนผ่านอย.แล้วผ่านประกาศกระทรวงเกิด กระทรวงผ่านประกาศใหม่ปี มีตอนนั้นก็มีร่างตอนปี ฮะ45แล้วก็มาผ่านปี47แล้วก็มาอีกทีก็มาประกาศใหม่ตอนปี57นี่เอง ก็ทำให้เดี๋ยวนี้ นับได้ว่านอกเหนือจากไซลิทอลนอกเหนือจากแอสปาร์แตมนอกเหนือจากซูคราโลส ที่อนุญาตให้ใช้ในอาหารทุกวันแล้วตอนนี้ก็มีหญ้าหวานเพิ่มขึ้นอีกตัวแต่กลายเป็นว่าตัวเนี้ย กฎข้อบังคับค่อนข้างแบบ เข้มข้นกว่าสิ่งอื่นทั้งหมดก็ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ แต่ว่า ตั้งแต่ ทางคุณแม่เขาพยายามผลักดันให้มันเรื่องนี้ผ่านมาได้จน ประมาณ5ปีที่แล้วก็ไม่มีใครที่จะทำให้มันเป็นผลสำเร็จ ในฐานะที่ทางเรานี่ก็ทำ คลุกคลีอยู่กับเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น ก็เลยว่าเงินก็มี แล้วก็ เสียดายถ้าไม่มีใครทำในประเทศไทยก็เลยทำซะเองตอนแรกก็ไป ซื้อหญ้าหวานแห้งจากเชียงใหม่จากอะไรก็มาลองทำดูนะก็ไม่ค่อยดีอ่ะเราไปแหล่งปลูกเลยดีกว่าไปหาที่เชียงใหม่หาชิมมันทีละต้นเนี่ยต้นไหนดีเราเอาอย่างนั้นมาปลูกเลยเองดู ก็ ทำด้วยความ อะไรเขาเรียกว่า มันส่วนตัวนิดนึงนะก็ จนคือถามว่าขาดทุนไหมยังไม่ได้กำไรเลยแต่ว่า <laughs> ก็ มันก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างดีแหละครับแล้วก็ คือ เราเคยเห็นเขาปลูกมาเยอะแต่เราไม่เคยปลูกเองก็ตอนนั้นก็ลองเอาไปปลูกที่ปากช่อง ก็ปลูกงามดีนี่นะทำไมกรุงเทพก็ปลูกได้ไหมก็ได้แต่ว่าถ้าโดนแดดกรุงเทพแรงๆอย่างหน้านี้ก็อาจจะเหี่ยวบ้างแต่ว่าก็ถ้าโดนร่มนิดหน่อยก็ไม่ตายก็อยู่ได้ก็ทนดูมันก็ทนไม้ทนมืออยู่พอสมควร ก็เลยลองปลูกดูก็ตอนนี้ก็เลยปลูกขยายไปหลายสิบไร่แล้วก็ คิดว่าคงพอสำหรับโรงงานที่กำลังจะเริ่มเปิด ครับแต่ว่ามัน สำหรับผมเนื่องจากผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ทำงานด้านชีวเคมีในพืชแล้วก็เป็นหมอด้วย ก็คิดว่าไหนๆจะทำแล้วเราคง ต้องจับเอาวิทยาศาสตร์มาจับมันหน่อยให้มันเป็นเรื่องเป็นราวมีอะไรที่ ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ไม่มีใครเถียงได้อะไรเงี้ยหรือเถียงได้แต่ก็ไม่ได้ อย่ามาเถียงข้างๆคูๆงูๆปลาๆต้องเถียงด้วยวิชาการกันอะไรเงี้ยก็ แต่ทำแล้วก็สนุกดีครับ เอาทุกอย่างเลยตั้งแต่ปักชำยันจนไปถึงเป็น ไป marketing เลยบางทีมันก็รู้สึก วุ่นวายดีเหมือนกันแต่ว่า เอาเป็นว่าตอนเนี้ย นอกเหนือจากคำว่าหวานมันมีอะไรก็ เรามารู้จักต้นหญ้าหวานกันสักนิดหนึ่ง นะก็